พธรรมานุภาเวนัสนาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสนาโสติภวันตุเต
กานามกิง
สัพเพสัตตาอาหารติติกาทเวนามกินามัญจโรปัญจเตมินามกิงเตโสเวทนาจัตตารินามกิงจัตตาริอริยสัจจานิปัญจนามกิงปัจจุปาทานาขันธาจนามกิงจะอาจาติกานิอายตนานิสัจนามกิงสัจโพชังคาหาตนามกิงอริโยอาทังกิโกมาโกนวนามกิงนวสัตตาวาสานัสนามกิงคตหังเทหิสมันนาคโตอะระหะติวุจติ ติ
อาจิมัสมิง
กายเยเกสาโลมานะคาทันตาตโจมังสนาโรอาติอาติเมจังวะกังอัตยังยตนังกิโลมะกังปิหกังปะปะสังอันตังอันตคุณังอุตริยังคะเรสังเปตังเสมาโภโพโลหิตังเสโตเมโตอาสุวสาเกโรสิงคานิกาสิกาโมตามาตะเกมันตโรกันเต
ปฏิสัง
กายโยนิโสเจวรังปฏิเสวามิยาวเทวสิตาสปฏิกาตายอุณหาสปฏิกาตายตันสมกสวาตาตปฏิเรนสปสัมปัสสานังปฏิกาตายยาวเทวอิริโกตินาปเตชะตนาทังปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวตวายนมัตายนมันตนายนวิปุสนายยาวเทวอิมาสกายาสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยาโนกหายอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเดสามิยาตาจะเมภเวสติอนวัจตาจะพาสวิหารโลจาติปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวเทวสิตาสปฏิกาตายอุณหา สปฏิกาตายตันสมกัสวากาสปฏิริงสัพสัมปัสสานังปฏิกาตายยาวเทวอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามาตังปฏิสังขายโยนิโสกิลานปัจจยเภสัชปริคารังปฏิเสวามิยาวเทวอุปันนานังวยาปาธิกานังเวทนานังปฏิกาตายะอัพยาปัจจปรมัตตายาติ
ยถาปัจจยัง
ภวัตมานันตาตุมัตตเมเวตังยติตังเกียวรังตตุปปุญญโกจะโภคโลตาตุมัตตโกนิสัตโตนิเจโวสุญโยสัพพานิปนอิมานิเจวรานิอธิโกชนิยานิมังโพธิกายังปัตวาอธิวิยติโกชนิยานิชายันติยถาปัจจยังภวัตมานันตาตุมัตตเมเวตังยติตังปิณฑปาโตตตุปปุญญโกจะโภคโลตาตุมัตตโกนิสัตโตนิเจโวสุญโยสัพโพปนายังปิณฑปาโตอธิโกชนิโยอิมังโพธิกายังปัตวาอธิวิยติโกชนิโยจายันติยถาปัจจยังภวัตมานันตาตุมัตตเมเวตังยติตังเสนาสนังตตุปปุญญโกจะโภคโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิเจโวสุญโยสัพพานิปนอิมานิเสนาสนานิอธิโกชนิยานิอิมังโพธิกายังปัตวาอธิวิยติโกชนิยานิกายันติยถาปัจจยังภวัตมานังตาตุมัตตเมเวตังยติตังกิลานปัจจยเภสัชปริคาโลตตุปปุญญโกจะโภคโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิเจโวสุญโยสัพโพปนายังกิลานปัจจยเภสัชปริคาโลอธิโกชนิโยอิมังโพธิกายังปัตวาอธิวิยติโกชนิโยจายติ
ปัจจมยา
ปัจเจเวกิตวายังจีวรังปริพุตตันตังยาวเทวเสต สปฏิกาตายอุณหาสปฏิกาตายนันสมกัสวาจาสปฏิเรสปสัมมาสานังปฏิกาตายยาวเทวอิมิโกปิณปเตชาตนาสังอาชมยาปัจเวกิตวายโยปิณฑปาโตปริพุตโตโสเนวตวายนมัตายนมันตนายนวิโกสนายยาวเทวอิมาสกายาสจิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพมจริยาโนคหายอิติปุรานันจะเวทนาปฏิหังคามินวันจะเวทนานาอุปาเตสามิยาตาจะเมภเวสติอนวัจตาจะปาสุวิหารโรจาติอาชมยาปัจเวกิตวายังเสนาสนาปริพุตังตังยาวเทวสิตาสปฏิกาตายอุณหาสปฏิกาตายรังสมกัสวาตาสปฏิเรสปสัมภาสานังปฏิกาตายยาวเทวอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามาตังอาชมยาปัจเวกิตวายโยทิลานปัจจยเภสัชปริคาโลปริพุตโตโสยาวเทวอุปันนานังวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิกาตายะอัพยาปัจจปรมตายาติ
อิเมภิกข
เวธรรมาปาปจิเตนะปิณฑังปัจเวกิตาปังอัตเมทัสเววานิยามิอาโจมะกโตติปาปจิเตนะปิณฑังปัจเวกิตาปังปรปฏิปาทาเมชีวิกานิปาปจิเตนะปิณฑังปัจเวกิตาปังอัญโยเมอากาภวกรณีโยติปาปจิเตนะปิณฑังปัจเวกิตาปังอาจินุโกเมอัตตาเสระโตนะอุปวัตติติปาปจิเตนะปิณฑังปัจเวกิตาปังอาจินุโกมังอนุวิตเวนโยสัพพมจาริเสระโตนะอุปวัตันเตติปาปจิเตนะปิณฑังปัจเวกิตาปังอาเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว ปาปจิเตนะเปนังปัจเวกิตาปังกัมมัสสโกมิกัมมทายาโตกัมมโยเนกัมมปันตุกัมมปฏิสรโนยังกัมมังกเรสามิกรยานังวาปาปะกังวาตัสทายาโตภเวสามิติปาปจิเตนะเปนังปัจเวกิตาปังกทัมพุทธาสเมราเตติวาเวติปตันเตติปาปจิเตนะปินังปัจเวกิตาปังกาอินุโกหังสุญญาคาเลอภิรมาเมติปาปจิเตนะปินังปัจเวกิตาปังอาอินุโกเมอุตริมนุสกามาอลมริยานาทาสนวิเศษโสอนิกโตโสหังปาจิเมกาเลสพระมจาเลหิพุทโธนมังอุปเวสามิติปาปจิเตนะเป็นนาปัจเวกิตาปังอิเมโคภิกขเวทัสธรรมาปาปจิเตนะเป็นนังปัจเวกิตาปา ติ
อุตาปาโค
ภวติเวภโหโทสกังอราภวนังอุปเจวันติโยเมตานังนตัวปฏิยังยังชนะปตังยานิติกเมราชธานิโยสาปาทโพธิโตโหติโยเมตานังนตัวปฏิตัสสโจราปะกหังตินาติมันเยติกาติโยสาเปอเมเตตระติโยเมตานังนตัวปฏิอภุโตสกรังเอติสมายปฏินันติโตยาตินังอุตโมโหติโยเมตานังนตัวปฏิสักกตวาสักกโตโหติกโลโหติสการโววันตเกติกโตโหติโยเมตานังนตัวปฏิโภชโก